สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปครับ อยู่กับช่อง ดั้มซิ่งเมืองขอนแก่นครับ ตาขี่รถ ไถนาไปแล้วครับ ก็มาดู ฟูโซ่ครับ พี่หลงขึ้นบ่อ แล้วครับ ไปแล้วครับขึ้นบ่อสบายมาก ไม่ต้องเหยียบแรงก็ขึ้นได้ครับ เครื่อง6สูบ ทางนี้ แข็งครับ นี่ครับบรรยากาศช่วงเย็นๆป่าข้าว ทุ่งนา นี่ก็เป็น สระใหญ่ครับหรือว่า เป็นหนองได้ หนองขนาดใหญ่ หรือเขาเรียกว่าบึงขี้เป็ดหรือเปล่า ครับอยู่ที่ขอนแก่นครับ ครับก็ดู ตักดินครับกำลังจะขึ้นมาบ่อครับขึ้นบ่อทางชัน รอชมได้เลยครับ นะครับเต็มแล้วครับ สมอ 4J ครับออกตัว เป็นเครื่อง JO5E ครับ เครื่อง145เทอร์โบ เครื่องรถห้าง มาแล้วครับ FC ครับ 4J ขึ้นบ่อสบาย ไปแล้วครับเกียร์2ตัวสบายครับ เดี๋ยวก็มาเจอกับซูโม่ครับ EH 700หรือว่า HO7C ครับไม่แน่ใจครับ หัวรุ่นนี้ก็จะน่าจะ HO7C แหละครับ นี่ก็ทางขึ้นครับแข็งครับ ขนาดฝนตกนะครับเนี่ย ก็มีหลุมบ้างครับ รถน้ำหนักเยอะก็เป็นหลุมนี้นะครับ มันทุกดินทุกแผ่นดิน ทางขึ้นก็ประมาณ45องศาได้ครับ ตอนนี้ก็เวลา 5 โมงเย็นแล้วครับ เลิกงาน คันนี้คันสุดท้ายหรือเปล่า ตามดูกันครับ เต็มแล้วครับ ออกตัวมาแล้ว วิ่งสบายครับยาง9ทีมงานนี้ยาง9ครับยาง 8.25 นี่มีน้อย มาครับมาแล้วครับ ก็น่าจะเป็นเกียร์ HO แล้วครับ มาดูซูโม่ขึ้นบ่อ ไหวหรือเปล่า ครับคนขับใบเก่าครับ ครับ <laughs> หมดแรงครับ ขึ้นค่อยๆก็ขึ้นครับ เฟืองช้าไปแล้วครับ นี่ก็บรรยากาศตอนเย็นครับ เลิกงานแล้วครับ พรุ่งนี้ก็ลุยใหม่ นี่ครับบรรยากาศมุมข้างบน ขุด ป่าอ้อยครับให้เป็นไร่นา ข้าวกำลังโตครับ ฝนตกก็หน้าฝนครับฤดูทำนา เป็นธรรมดาครับ ครับพามาดูมุม ทางทิศตะวันออกบ้างครับ ครับก็มีเขาสูบน้ำ ทำนาครับ ใส่ข้าว ระยะทางออกไปถึงก็ประมาณกิโลครึ่งครับ ใส่เกียร์1ถึงเกียร์2นี่แหละครับ รถหนัก หลุมเยอะ นี่ก็รถส่งน้ำมันครับของทีมงาน เทรลเลอร์ก็เป็นที่อยู่อาศัยครับก็พี่หลง195ครับ ครับทางลง ครับป่าอ้อย ทุ่งนาเขียวขจี ก็วิดีโอชุดนี้ก็จบด้วย การขึ้นบ่อครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ